ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับผม ครับสวัสดีชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาชมทุเรียนนะครับผมพาชมทุเรียนอายุหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ก็จะมาอธิบายนะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ เริ่มปลูกนะครับผมว่าผมทำอะไรกับเขาไปบ้างนะครับนะครับ อะไรที่ทำเป็นประจำนะครับ นะครับ ก็จะ มาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือรดน้ำนะครับผมรดน้ำนะครับ รดน้ำวันเว้นวันนะครับ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับผม รดน้ำวันเว้นวันสาม ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับผมเพราะว่า ผมใช้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับผมนะครับ ผมใช้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็ดูความชื้นของดินเป็นหลักนะครับผมให้ดูความชื้นของดินเป็นหลักนะครับว่ามีความชื้นขนาดไหนนะครับผม ก็มันก็จะชื้นอยู่ตลอดเวลาครับผมเพราะว่าผมปล่อยหญ้าคุมไว้แบบนี้นะครับคุมความชื้นไว้นะครับ มันก็จะชื้นอยู่ตลอดนะครับผมแต่ก็ไม่แฉะนะครับผม ก็ควรยกโคกขึ้นมานิดนึงนะครับ ยกโคกเพื่อ เอ่อการระบายน้ำนะครับผมที่เราลดลงไปนะครับ เพื่อจะไม่ให้น้ำไปขังที่ตรงโคนต้นนะครับผมก็ควรยกโคกขึ้นมานิดนึงนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ เอ่อตัวนี้ก็อายุหนึ่งปีห้าเดือนนะครับผมส่วนปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบก็ จะฉีด ทุกสิบห้าวันนะครับผม ครับ ปุ๋ยทางใบก็จะฉีดทุกสิบห้าวันนะครับ ก็จะเป็น พวกปุ๋ยชีวภาพนะครับปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยเคมีก็สลับกันไปบ้างนะครับผม เพื่อการประหยัดต้นทุนนะครับ ของการทำทุเรียนนะครับ ก็ต้องเดินทางสายกลางนะครับผม ทำอย่างไรก็ เอ่อ อย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับอย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับ ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดของมันนะครับผม เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยทางดินแล้วก็ พวกทางใบนะครับ ก็อย่าให้เยอะจนเกินไปนะครับผมนะครับ ไม่ควรทีจนเกินไปนะครับ ปุ๋ยทางดินก็จะใส่ประมาณ ยี่สิบวันครั้งนะครับยี่สิบวันครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับผมนะครับ ส่วนผมแล้วแต่มีเวลานะครับผมก็ไม่ขาดเดือนละครั้งนะครับผม ไม่ขาดเดือนละครั้งนะครับ ใส่น้อยๆนะครับผมใส่น้อยๆนะครับ ใส่น้อยๆรอบๆทรงพุ่มนะครับผมใส่เข้ามาได้ด้านในได้นิดหน่อยนะครับผมนะครับแล้วก็ใส่ให้กระจายออกมานะครับ โรยบางๆนะครับโรยบางๆนะครับ ก็ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนต่อครั้งนะครับ นะครับส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ก็เป็น อินทรีย์บวก เคมีนะครับอินทรีย์สลับกับเคมีนะครับใส่สลับกันนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ ผม ได้มาเล่าให้ฟังนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนยาแมลงก็ ฉีดทุกครั้งนะครับฉีดทุกครั้งที่เป็นยอดอ่อนนะครับ ที่เริ่มแตกยอดอ่อนก็ควรฉีดป้องกันแมลงนะครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็ใบเริ่มดาบนะครับผม นี่ช่วงนี้สำคัญนะครับผมนี่แมลงมันจะเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ ใบใบดาบเริ่มกลางนะครับ นะครับ แมลงจะชอบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับก็ควรฉีดป้องกัน ออยู่ที่เจ็ดวันครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับช่วงยอดแตกออกมาใหม่ๆก็ฉีด เจ็ดวันต่อครั้งนะครับ นะครับผมประมาณนี้เลยผมเรื่องยาแมลงนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยเออไม่ใช่นะครับผมส่วนเรื่องของยาเชื้อรานะครับ ส่วนเรื่องของยาเชื้อราก็ ทางดินก็จะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับผม ผมใส่เฉพาะหน้าฝนนะครับผม เอ่อ สำหรับทางดินก็ไตรโคเดอร์มานะครับใส่เฉพาะหน้าฝนนะครับ นะครับ เอ่อในช่วงที่มี ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันนะครับ ก็ เอาไตรโคเดอร์มามาฉีดพ่นลงดินนะครับ ไตรโคเดอร์มาผงมาละลายน้ำฉีดพ่นพ่นลงดินนะครับผม ก็ฉีดเฉพาะหน้าฝนนะครับผมส่วนทางใบก็ ไม่ค่อยได้ใช้ครับผมไม่ค่อยได้ใช้บอกตรงๆเลยไม่ค่อยได้ใช้ยาเชื้อราทางใบนะครับ ทุเรียนผมอยู่ภาคอีสานนะครับผมอยู่โคราชนะครับ ก็จะมีอากาศที่ร้อนนะครับผม นะครับมีแสงแดดที่แรงนะครับ ในแต่ละวันนะครับผม ส่วนยาเชื้อราก็ใช้แต่หน้าฝนครับใช้ไตไตรโคเดอร์มานะครับ เอ่อผสมน้ำฉีดลงดินเลยนะครับนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ เริ่มปลูกมาจนถึงหนึ่งปีห้าเดือนก็จะทำประมาณนี้นะครับผมทำประมาณนี้เลยก็เล่าสู่กันฟังประสบการณ์นะครับผมประสบการณ์นะครับ เอ่อทำอย่างไรให้ทุเรียนสวยแบบนี้นะครับผมก็ก็สิ่งสำคัญนะผมสิ่งสำคัญก็คือนะครับ เราควรมีดินที่ร่วนซุยนะครับ เราควรมีดินที่ร่วนซุยนะครับ แล้วทีนี้จะทำอย่างไรให้ดินดินร่วนซุยนะครับก็ แบบนี้เลยนะครับ หาอินทรีย์วัตถุนะครับผมเศษหญ้าเศษฟางนะครับ มาคลุมโคนไว้แบบนี้นะครับ นะครับ ให้ดินมันร่วนซุยครับมีอินทรีย์วัตถุนะครับผม ส่วนการปรับสภาพดินนะครับผมผมจะไม่ค่อยได้ปรับนะครับ เพราะว่าผมจะใส่เป็น เอ่ออย่างที่บอกไปนะผมเป็นอินทรีย์บวกเคมีครับอินทรีย์ก็คือนะครับปุ๋ยคอกนะครับผมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆนะครับ นะครับจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับผมช่วยปรับสภาพดินเป็นในตัวนะครับนะครับ จะช่วยปรับสภาพดินเป็นในตัวนะครับ แต่จะใส่เยอะใส่บ่อยจนเกินไปนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปครับผมทุกอย่างมันมีขีดจำกัดนะครับผม อะไรที่เยอะเกินไปก็จะไม่ดีนะครับ ก็ใส่ให้พอประมาณก็แล้วกันนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็พามาชมสวนครับวันนี้ยามเช้าๆนะครับผม ในวันที่ เอ่อสิบเก้านะครับผมเดือนธันวาคมนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มปลูกมาก็ทำมาแบบนี้นะครับผมนะครับ อะไร ก็อย่าไปเยอะจนเกินไปนะครับ จนมัน จะเกิดความเสียหายกับต้นทุเรียนของเราได้นะครับผม ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดนะครับ มีความพอดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ใส่ก็ควรระวังนะครับ ดูอาการของพืชนะครับ ดูอาการของต้นทุเรียนว่ามันจะเป็นไปทางทิศทางไหนนะครับ ว่าเขาชอบอะไรแบบไหนนะครับผม เขาก็ จะแสดงอาการมาทางใบนะครับ สำหรับ ที่เราทำให้กับเขานะครับผมนะครับ ก็ทุเรียนชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับผมรดน้ำ พรมความชื้นให้นะครับ ไม่ควรแฉะจนเกินไปนะครับผมไม่ควรแฉะจนเกินไปนะครับ ถ้าดินแฉะเอออาจจะเป็นเชื้อรานะครับ เพราะว่าเชื้อราจะชอบ เอ่อในดินที่มีความชื้นสูงนะครับ และก็ดินที่เป็นกรดนะครับผมเชื้อรานะครับ จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตามเอ่อก็ประมาณประมาณนี้เลยครับผมประสบประสบการณ์ที่ผมได้ทำมานะครับผมนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆนะครับ ประสบการณ์นะครับ หรือใครจะเอาไปเป็นแนวทางปรับใช้ในสวนตัวเองก็ได้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ทุกอย่างต้องมีความพอดีนะครับผม อย่าเยอะจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่ ๆ นะครับ นะครับ ก็มีประสบการณ์ดีๆ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะครับ สวนของผมอยู่ที่โคราชผมอำเภอคอนบุรีนะครับ อำเภอคอนบุรีนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยผมต้นนี้ก็กำลังแตกยอดนะครับผม นะครับ หนึ่งปีเก้าเดือนนะผมอายุหนึ่งปีเก้าเดือนนะ ก็ทำมาแบบนี้ประจำนะครับ รดน้ำวันเว้นวัน ปุ๋ยเดือนละครั้งไม่ขาดนะครับ แล้วก็ทางใบก็สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนละครั้งก็ได้นะครับผม ครับ แมลงยาแมลงก็ฉีด ทุกรอบใบนะครับ ทุกยอด นะครับที่ทุกการแตกยอดนะครับ ยาแมลงก็ควรฉีดป้องกันนะครับ สำหรับพวกปุ๋ย ทางใบก็มีนะครับ ธาตุรองธาตุหลักเออธาตุเสริมนะครับธาตุรองธาตุเสริมนะครับ อาจจะเป็น ธาตุอาหารรวมนะครับผมพวก แคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมสังกะสีนะครับ ธาตุเหล็กธาตุ โมลิบดีนัมอะไรต่างๆนะครับผมก็ ใส่ไปเลยครับธาตุรวมนะครับผมก็ฉีดเดือนละครั้งหรือสิบห้าวันครั้งก็ได้นะครับผม สำหรับการฉีดพ่นทางใบปุ๋ยทางใบนะครับผม ก็แล้วแต่จะมีเวลาครับผม ครับผม บางเดือนก็ไม่ได้ฉีดนะครับผมถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องฉีดนะครับผมสำหรับทางใบนะครับ สำคัญอยู่ที่ทางดินนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ พวก เอ็น พี เค นะครับ สำคัญอยู่ที่ดินนะครับ ทางดินนะครับ ปุ๋ยทางทางดินห้ามขาดนะครับผมปุ๋ยทางดินห้ามขาดนะครับ ทางใบก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ทางใบนะครับสำคัญอยู่ที่ปุ๋ยทางดินนะครับผมไม่ควรขาดนะครับ เดือนละครั้งนะครับ ต้องหาเวลามาใส่ให้ได้นะครับผมนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกปุ๋ยคอกพวกมูลสัตว์ต่างๆนะครับผมเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็จะช่วยบำรุงดินนะครับสำหรับปุ๋ยทางดินนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้ครับผม ครับผม วันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้บอกประสบการณ์เล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ถ้ามีเอ่อถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มานำเสนอประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม